แม่นาพาไปไหนเหรอคะ อ๋อจะหลับแล้วจะหลับแล้ว
นอนงอแงนอนงอน อืมอืม
วันนี้มาประตูน้ำกันนะครับนี่เห็นไหมครับประตูน้ำ
แอปแค่ปีฟอง
มีมีอยู่แต่เรา
ไงพ่อก่อนเสื้อโปโลนี่
มีไหมอ๋อแขนแขนสั้นหรือแขนยาว
มี แขนสั้น
แขนสั้นอ่าเดี๋ยวเรามาแวะถามดูก็ได้ครับ แต่ก่อนนี่โอ้โห บอกเลยว่า แน่นครับนี่รถวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งยากมากเพราะคนเยอะแต่ทุกวันนี้ประตูน้ำขอนแก่นเรานะครับ ก็จะ เป็นเบาบางหน่อยนะครับอันนี้หน้าหนาวแวะมาดูเสื้อแขนยาวนะครับจากช่องคนบ้านนาครับ เดี๋ยวยังเดี๋ยวเรามาดูเสื้อแขนยาวกันนะครับเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนครับ
ไม่ได้เอาน้ำเกลือหยอดจมูก
มาถึงแล้วก็หลับนะคะชาหลับ รอก่อนไหมรอก่อนน้องไม่นานเนาะสงสารสงสารน้อง
อืม
ให้เขาหลับสักพักก่อนเดี๋ยวค่อยปลุก สักสิบยี่สิบนาที นี่ตลาดรถไฟนะครับ เดี๋ยวแวะจอดหอมกระเทียมแป๊บนึงนะครับ อันซื้อหอมกับกระเทียมนะครับ ผู้ขายทางพี่ตี หอมกระเทียมย่างละถุงครับ ซื้อ ซื้อหอมกับกระเทียมนะครับ อ๋ออันนี้ตลาด หืม เอากระเทียมไปขายน้ำบานนี่แหละย่ายฝากมา แบบเป็นถุงแบบเป็นถุงอะครับถุงหนึ่งกับหอมถุงหนึ่ง
เก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ ยี่สิบโล
ถุงละ
ยี่สิบโลเก้าร้อยแปดสิบน้ำหนักเดิมจากกรุงเทพค่ะ
อืม ก็
ถุงละยี่สิบโล
ถุงละยี่สิบโล
ครับเขาตีมายี่สิบโลขายตามนั่นครับ
ตกถุงละ
เก้าร้อยแปดสิบบาท
เก้าร้อยแปดสิบ หอมเนี่ยบัดนี้ครับ
หอมหอมต้องไปเบิ่งข้างบนครับ
อ๋อหอมหอมมาอยู่นี่
ไปเบิ่งข้างบนไหมครับ
ขอทางคุณ ร่วมกันก็เป็นพัน
ครับผม
พันแปด พันเก้า
นี่บอก
ร้อยหกสิบ ครับ
เขียนบินอย่างเงี้ยแล้วไง ของแขก
หอม หอม หอมถุงกระแทบกระเทียมถุง เออนี่แหละ โอนได้ป่ะครับโอนได้เนาะ
ครับผมได้ แกเข้ามาเพิ่นร้อยเจ็ดสิบบาท
เดี๋ยวใส่แว่นก่อน
เนี่ยถุงไหนครับเลือกเอาเลย
มันสิบ่ หยิบมาโลดมันคือกันล่ะเบิ่งบ่ออกดอก
ครับผม รถเนี่ยจอดอยู่ไสครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันสีขาวนี่ครับ
เดี๋ยวผม สวมถุงใส่
กสิกรนะคะ
เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ราคาโอเคแล้วเนาะ
ใช่
ถ้าเพิ่นบอกว่ามันมันมันถือมันจังไดสิได้มาซื้อใหม่นะ
ช่วงนี้มันขึ้นค่ะเมื่อกี้นี่มันถูกกว่านี้อยู่ค่ะมันราคาไม่แน่นอนหรอกค่ะ
คืนได้เนาะ ครับผม
มีขึ้นมีลงขึ้น
แม่นี่แหละเขียนเพิ่น
ขายก็จะรู้จักค่ะ
ธนาคารใดบัดนี้
กสิกรค่ะ
โอนเงิน
อันนี้ยังไม่เขียนเบอร์ให้เบอร์ธนาคารให้กสิกร
อ๋อ ตาก็บ่ค่อยดีด้วยครับ หมายเลข
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
จ้ะ
จำนวนเงิน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
โอเคค่ะยืนยันเลยค่ะ
สุภาวดีภักดี
สุภาพร
สุภาพรภักดี
ค่ะเข้าแล้วค่ะ
ติงไปติงแล้วเนาะ ขอบคุณครับ ครับครับครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวได้เปิดท้ายกัน ขอบคุณมากครับ เอ่อ ครับ จากซื้อหอมก็มาซื้อกระปุกออมสินต่อนะครับ ที่ตลาดรถไฟ ครับ ตลาดรถไฟ ซื้อกระปุกออมสินหน่อยครับ
นะกระปุกออมสิน
ออมสินไม้
ออมสินไม้ไม่มีเลยครับ
เอาไม่มีเลยเหรอ
ครับ
เอาเขาคือว่าทางรถไฟเนาะร้านนั้นมีไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับ
ลองไปดูนะครับ
โอเค เป็นเจ้าของร้านบ่
ครับ
อ่ะ
ของมากๆครับ
มามาว่าเป็นหยังมาซื้อกระปุกออมสินไหม
เออบ่พูด
เอาอยู่พุ่นดิ เอาข่อยไก่มาติเขาเจ้าว่าแถวนี้ ไก่บ่คือย่างไปได้
งานก็เยอะครับ
มอง ป้าย สีแดงๆเหลืองๆนี่ติอ๋อขอบคุณครับ กระปุกออมสินไม้ครับ ครับอยู่ สองล้านเมื่อกี้บ่มีเนาะเพราะว่า คนบอกว่า บ่มีครับเป็นร้านใหญ่เยอะนะเป็นสี่มาทางนี้ อ๋อก็มี ครับ มีตลาดทางรถไฟนะครับ โอ้โซนนี้มีหนาที่นี่ครับ เอออันนี้คือเพราะว่ามีแต่ไม้ล้วนๆโทษครับ ซื้อกระปุกออมสินไม้หน่อยครับ
เป็นอย่างน้อยมากเลย
ซื้อกระปุกออมสินไม้ครับ
ครับครับครับผมไม่ผมผมไม่ครับอ๋อ
โอ้มีแต่แนวงามๆตัวนี้ อืม ผมก็เคยมา งานใหม่ล้วนๆงานใหม่ล้วนๆเออนี่
ยังไม่รู้
ใส่ไดน้อยย่ายฝากซื้อ
เออ
นี่แป๊บนึง
ครับ
เดี๋ยวผมขอชมงานสวยๆก่อน
ได้ได้ได้ครับ
เกิดอัดวิดีโอไปมีคนสนใจจะได้มาซื้อแนะนำร้านด้วย
ครับผม
ชื่อร้านอะไรครับ
นั่นเมืองมาลำพูนครับ
ฮะ
เมืองมาลำพูน
เมืองไม้ลำพูน
ลำพูนเออครับ
อ๋อครับผม
ครับรายได้ครับ
ได้ครับได้ครับแป๊บนึง อันนี้ร้านเมืองไม้ลำพูนด้วยครับด้วย โอ้งานเพิ่นมีแต่งานงามๆเลยครับนี่ ผู้ใดสนใจก็แวะมา ซื้อมาหาได้เลยครับไปไว้ไว้ประดับบ้านเนาะ โอ้ผมมาผมก็มักเลยเลยนี่ นี่ครับมี งานใหม่ล้วนๆครับโอ้เพียบเลยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในบ่ บ่ไปรบกวนเพิ่นดอกเอา ไปอยู่ข้างนอกนี่ก็พอ อืม นี่ครับงานโอ้อันนี้ขึ้นศาลนะครับ บ้านเป็นอย่างนี้สวย เนาะ
ทำได้ไหมทำได้ปะ
ล็อกรถไปล็อกรถไป
มาแล้วค่ะ พาไปไหนลูกพาจะไปไหนคะ วันนี้นิชามาเที่ยวค่ะ ประตูน้ำครั้งแรกใช่ไหมลูกครั้งแรกเนาะครั้งแรก แล้วพี่ แม่นายมีมีไปมันจะมีมีเหรียญอยู่
อย่าง
ซื้ออันนี้ก่อน เอาลิโพครับขวดหนึ่งครับ
เดี๋ยวหนูขอเปิดตู้หน่อยนะ
เชิญครับเชิญครับ เอา ตึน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  โอ้พัดลม พัดลมลูกพัดลม มีแต่ชุดสวยๆใช่ไหมลูกมีแต่ชุดสวยๆเสื้อดู อะไรคะเอาผู้หญิงคนไหนคะคนไหนคะ คนไหนคะ นี่ผู้หญิง อันนี้หมวกลูกหมวก อันนี้ผ้าพันคอ หลบรถหลบรถหลบรถ เอาแม่นาไปไหนแล้วเอาแม่นาไปแล้ว แม่นาไปแล้ว ตึ้งตึ้งตึ้งแม่นาเดินมาแล้วค่ะแม่นาเดินมาแล้วค่ะ ตึ้งตึ้งตึ้ง เฮ้ยชายสนใจแม่นาชายสนใจหลายอย่างเลย
ใช่ใช่
อืม
เออนี่ผ้าก็ดีอยู่เพราะก่อนก็ใช้ผ้า
ชายสนใจหลายอย่างนะครับอู้รูปอะไรลูก
อ๋อก็อ๋อจะมีรูด็อก
รูปพี่หลอกอันนี้พี่หลอกลูกพี่หลอก เสื้อสวยทั้งนั้นเลยค่ะ เสื้อสวยลูก ดู อันนั้นพัดลมพัดลม นี่เห็นเห็นพี่เสือไหมนี่พี่เสือตาเดียวอ่ะพี่เสือตาเดียวเห็นไหมคะ พี่เสือ พี่เสือตาเดียวค่ะ อันนี้พัดลมลูกพัดลมโอ้โหเสียงดังเสียงดังแม่นาเสียงดัง เสียงดังเสียงดัง มาแล้วค่ะหลบพัดลมลูกเสียงดังเสียงดัง เสื้อผ้า
เดี๋ยวนะ
เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้า เสื้อผ้าแม่นาพามาดูเสื้อผ้าลูก เสื้อผ้านี่ไงเสื้อผ้าดูกับแม่นาไหม ดูกับแม่นาไหมคะเสื้อผ้า มีหลายแบบเลยนี่กับแม่นาเห็นไหมนี่
นี่ก็จะเป็นผ้า
ตื่นตื่นตื่น ตื่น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 
มาถึงวันที่ แม่นี่เป็นแอปขอเข้านะคะ
เฮ้ย กระเป๋าลูกกระเป๋า กระเป๋าอ๋อเป๋าเป๋าเป๋าเดี๋ยวพ่อซื้อให้เดี๋ยวพ่อซื้อให้ดูกับแม่นาก่อนเนาะ ดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอา ดูก่อนลูกดูก่อน ปึ๊บ ดูก่อนแล้วค่อยเอาเนาะ เยอะเลยเยอะเลย หืมโอ้พัดลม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  พัดลมพัดลม พัดลม พัดลมเสียงดังใช่ไหมลูกพัดลม พัดลมเสียงดัง พัดลมเสียงดังค่ะ หืมที่ไหนนะ เอาเสื้อเสื้อสวยเสื้อสวย เสื้อสวยเยอะเลยเยอะเลย พัดลมเสียงดังอีกแล้วพัดลมเสียงดังอีกแล้ว พัดลมลูกพัดลม โอ้พัดลมพัดลมพัดลม พัดลมเสียงดัง พัดลมเสียงดังเขาไม่ชอบพัดลมไหมนะ พัดลมที่อยู่ข้างบน
ข้างหลังคุณเต็มเลย หลังหันหลังพม่านน่ะเต็มเลยนี่เทียบเป็นหลังเลย
มันเสียงดังเดี๋ยวลูกมันเสียงดัง ที่ไหนคะที่ไหนคะ
เดี๋ยวแม่เข้าน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เข้า
ที่ไหนคะ เดี๋ยวแม่นาเข้าน้ำแป๊บนึงนะคะ
กลัวเหรอลูก
โอ้ยจูนะไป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 แม่นาเข้าน้ำก่อนเนาะแม่นารีบเข้าห้องน้ำเด้อ เดี๋ยวพ่อก็จะเข้าห้องน้ำด้วย จางจางจาง เด็กงอแง ฮะที่ไหน
นี่ไงขนมนี่ไงขนม
อันนี้เลยลูก นี่นี่นี่นมอยู่นี่นมอยู่นี่ เอาอะไรคะโอริโอไหม
ค่ะ
โอริโอไหมคะ
เอาอันนี้ดีกว่า
เอาไดโนเสาร์ไหมไม่นะพัดลมเสียงดังพัดลมเสียงดัง
เอากอดแม่กอดแม่ไม่กลัวแม่อยู่
อ่ามาดูผ่านมาผ่านมาเร็วผ่านมา พัดลมเสียงดัง
โอ้เป็นกลัวอะไรพัดลม
เสียงพัดลมใช่ไหมลูกมันเย็น
เอากอดแม่กอดแม่
อ๋อชนนั้นมันมีห้องน้ำไหมนะเขาไม่ชอบห้องน้ำ ไม่ชอบห้องน้ำเหรอลูก หืม ไม่ชอบห้องน้ำเหรอคะ เอาเสียงดังเสียงดัง
เอากอดกอดกอด
เนี่ยเสียงดังพัดลมเนี่ยเขาไม่ชอบเสียงดัง เพราะว่า
เอาสิได้ซื้ออย่างบนเพราะจะเสื้อกันหนาวเยอะคนเดินเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไปไปไม่เดินไม่เดินไม่เดินไปกลับกลับกลับ
แล้วเจอร้านถูก เจอร้านถูกใจไม่น่าค่อยอยู่ช่วงนี้มันไม่มีเสื้อกันหนาวหรอกค่ะมีแต่เสื้อ เขาเขากลัวเสียงดังเสียงดังเสียงดังเลยลูกเสียงดังเสียงดัง แจะไหมแจะไหม แจะไหมคะ แจะไหม ผมไม่แจะ นี่นี่เนี่ยเขาไม่ชอบอันนี้ แล้วมันมีอยู่ทุกที่นะไม่นา
เออไปไปไป
ไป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  กอพัดลม
ทำไมทุกที่เหรอลูกไปไปแหละ
เอาไม่นาเอฟเอาอยู่ในเน็ตแล้วกันไม่ไม่เดินไม่ไหวหรอก ไม่ผ่านค่ะ
ไอตัวเลขนี่แหละไม่ผ่าน
เออตัวเล็กไม่ผ่านตัวเล็กไม่ชอบไม่ชอบเสียงดังมันมีแต่เสียงดัง เนี่ยเห็นไหม
แม่พาออกข้างนอก
เอาเสียงดังเสียงดัง เสียงดัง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 เสียงแจ๋ไหมลูก
ทำไมกลัว
เขาไม่ชอบเสียงดังกับพัดลมอ่ะ นี่เนี่ยเห็นไหมมาก็เจออีกแล้ว ออกข้างนอกเลยออกข้างนอกเลย เดินข้างในไม่ได้แล้วค่ะโอ้ยออกข้างนอกออกข้างนอก
ตรงนี้ไม่มีพัดลมแล้วลูกตรงนี้ไม่มีพัดลมออก
อุ้ยออกข้างนอก ไม่มีพัดลมตรงนี้ไม่มีพัดลม มีเหมือนเดิม แต่จะเปิดหรือไม่เปิด นี่ค่ะ
เอากลับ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 แล้วกลับแล้วกลับแล้ว
นี่เนี่ยเสียง ออก ดูไหม
โอ้ไปไปไปบ่มีอันนั้นโอ้ไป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 
เสียงดัง
ไม่เอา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 หนูกลัวหนูกลัว อ่ะโอเคโอเคแม่พาออกแล้วลูก
เสียงดังใช่ไหมโอ้นี่เสียงดังไม่ชอบค่ะ
แม่ค่ะเออ
แสดงว่าหูเขาดีเกินไปค่ะ
เดี๋ยวแม่พาแล้วแม่พากลับแล้วลูก
เสียงดังเสียงดังค่ะไม่ชอบเสียงดัง
อ่ะโอเคโอเคยังลูกโอเคยัง
ไม่ชอบเสียงดัง เคนะเจ
โอเคหรือยังลูก
เจเจเจ
หนูไม่ชอบหนูกลัวหนูกลัวกลัวคือกลัวนะลูกเนาะอย่าบังคับค่ะ
กลัวนั่นๆดีขึ้นแล้วค่ะ
โอ้
หืม
อะไรนะลูกเอาไปแครอท
อืม จริงตรงนั้นเสียงดังไม่ชอบ มันมีเสียงเสียงพัดลมฮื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 ม
ว่า
เออแล้วก็เสียงไอ้อะไรนะตืดมันมันมีคลื่นคลื่นอ่ะเด็ก เขาอาจจะไม่ชอบเพราะแล้วแต่แล้วแต่เด็กหลบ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 
ขนมอีกไหม ชอบอันเสื้อแขนยาวร้านแรกนี่ไหม
ดูไหม
จะมีราคาสูงไหม
ถามตัวถามไหมคะ ถามไหมให้แม่นาไปถามไหมลูก แม่เข้าไปถามดูสักหน่อย
จะมีราคาสูงไหมคะถ้า ถ้ามันโอเคไหมพ่อคะ
อืมลองถามดูก็ได้ค่ะ
ลายมันก็สวยด้วย
ไปซื้อไก่ขยับได้อีกตัวนี้ เอาไม่นานเสียไปนึง ไปซื้อใจ เดี๋ยวว่าไปซื้อใจแป๊บนึงลูก้
โอ ยเดี๋ยวรถคันนั้นก็จะไปรถคันนี้ก็จะต่อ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 
ตอดเอากันครับตอดเอากัน
ยันยังยันพัดลมเราจะไปเที่ยวอะไรตั้งไหนล่ะลูก อานาพาไปเที่ยวนอกขังขึ้นละหนูยันพัดลมแม่สิบ่ได้พากลับ
เดี๋ยวซื้อไก่กันนะลูก อันนี้ถนน มิตรภาพนะครับ ขา ออกไปขาไป หนองเรือบ้านฝางนะครับ โอเคแวะมาซื้อไก่ย่างวิเชียรส้มตำปลาเผานะครับ อืม อ๋อสั่งไก่อ๋อนี่ไงมีปิ้งไก่ ปิ้ง ปิ้งปีก เอา ตีนปีกแล้วก็ไก่ครับ ไก่ตัวหนึ่ง
อันอันมันวะ
ฮะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
นี่อันอันนึงเนาะ
อันนี้เอาสองครับ ปีก
อันนึงไอ้หนึ่งตัว
ครับแล้วไก่หนึ่งตัว สุกหมดแล้วเนาะ ถ้าพูดก็สุกแล้ว
ไม่ให้นะ
ไส้เดียวกันมันวะนี่
อันนี้ให้เลยครับอันนี้ให้เลยครับอันนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่นะ
ไหน อันนี้มันเดี๋ยวผมผม
ไอ้ให้ไหนไม่
ขอส่งยศยศมันมัน
ไอ้บอกเลยนะ
<laughs> สุกไปท่านได้สุกครับสิ
แล้วผมชั่วครับ
ทั้งคนชั่ว อันนี้กำลังใหม่ๆเอาเอาเอานี่อันนี้ ขามันยังเป็นสีนั่นอยู่
อันนี้หัวทอนี่จับมืออะไรไม่ใช่
อ่า ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ แมนแมนเชื่อเจ้านะบัดนี้เอาพัดมีน้ำพัดมีน้ำ เอาพัดมีไปให้เด็กน้อยกินในรถ
เอาตำตัวคนหนึ่งครับ
ตำตัว
เพิ่นโอนได้ยนวะ
ตัวตำตัว
โอนได้เนาะ
ตำตัว
นี่นี่พัดมีถุงหนึ่งพัดมีถุงหนึ่ง
อันนี้เขาอ่านแล้วพอละ
อันนี้ตัวนึง
ครับ
เดียวกันใช่ไหม
โอนนะครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าร่วมก่อน
ร้อยหกสิบห้าบาท
ร้อยหกสิบห้าโอเคครับ โอเคครับ
เอาเอาไปตำกันกันจะได้กินอยู่ดิ
นี่นี่นี่
บ่แม่น
สลับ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 
ไอ้เพิ่มตำน้ำเสียงคนนึง
พี่คะตำซั่ว
ตำซั่วหนึ่ง
ตำตัว เราตำน้ำเสียง
ตำถั่วหนึ่งตำตำซั่วซั่ว
ซั่วของน้ำจีนแล้วผักปุ้นแล้วก็ตามผักปุ้นตั้งหาก
ตำตัวให้ขับปุ่นไง พวกนึงนะครับตำขับปุ่นตั้งหากพวกนึง
จ้าเข้าใจ
แม่เจอกันแม่เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้วมาแล้ว มีใครจะกินผัดหมี่ไหมผัดหมี่ก็มา
ทำไมหนูกลัวพัดลมเหรอลูก
หนูนิชากลัวพัดลมหรือไม่นา
แม่ว่าจะไปเลือกเสื้อเสื้อแขนยาวให้
เสือแขนยาวค่ะ
เธอว่าจะไปเลือกเสื้อแขนยาวร้าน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 ที่เราไป
ที่ไหนคะ
ให้นางไหมเพราะก่อนนิ่มๆเหมือนไหมนึกออกปะ
โอ้เสื้อแขนยาว
ไอ้ร้านที่เราไปซื้อชุดให้นางอะนะ
โอ้ครับครับครับ
พ่อก่อนจ่ายค่ะ
อันนี้อยู่ปั๊มปตทเอ้ยไม่ใช่ปตทสิอันนี้เป็นบางจาก ปั๊มบางจาก แวะมาเติมน้ำมันแล้วก็มากิน โกโก้อ่ะ เดี๋ยวพาเด็กเดินบ้างครับนั่งอยู่ในรถนานเกินไปแล้ว เปิดให้ไหม เดี๋ยวพ่อเปิดให้ เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ โอ้ลงมาเสียแดดเข้าตาแดดเข้าตา แดดส่องตาแดดส่องตา ปึ๊บโอ้เดินบ้างเดินบ้าง มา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  มามามา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ ใช่จะสวัสดีครับชาสั่งอะไรลูกสั่งอะไรครับ อันอันนี้ใช่ไหมครับสแกน ร้อยสิบห้าบาท
ลูกค้ามีสมาชิกบางจากไหม
เป็นครับ พอดีบัตรอยู่ในรถ ต้องเอาบัตรไหม ศูนย์แปดเจ็ด
กดเบอร์ได้เลยค่ะ
โอเค มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เอาไหมลูก ติ๊กเกอร์ไหมให้พ่อนั่งตรงไหน นั่งตรงไหนคะเอานั่งตรงนี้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  นั่งแล้วค่ะ อุ้มเลยลูกอุ้มแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ที่ไหนสิ
พี่
อะไร
พี่พี่พี่
พี่ พี่ ที่ไหน
เสียงดังลูกอย่าเสียงดัง
อันนี้ก็ถูกด้วย ฝั่งนี้ฝั่งนี้หาไม่ได้หาไม่ได้ หาไม่ได้เดี๋ยวลงไปเล่นกับพี่เขาไม่ได้ จะลงจะลงจะลง เราวิ่งมาแล้ว จะเล่นอะไรลูกว่า ต้นไม้ต้นไม้
กาแฟอะไรชากินโกโก้ไหม เอาบ่กิน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ๋อต้นไม้เดี๋ยวโดนโดนโดนต้นไม้ลูกเดี๋ยวโดนต้นไม้
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆภายในห้านาทีลูก
อุ้ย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  อุ้ย ใครมาเล่นอยู่แถวนี้ลูกมีน้ำมีน้ำตรงนี้มีน้ำเล่นไม่ได้ปลา ปลา ปลาเยอะปลาเยอะเดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำ ตกน้ำมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
เอ้ยมานั่งแล้วพ่อมันพ่อก่อนไป
มันแดดมันแดดมันแดดปลา ปลาอยู่ไหนคะ ปลาไม่อยู่ปลาไม่อยู่
ตกน้ำก้อนหิน
ปลาไม่อยู่ค่ะ ปลา
มีปลาไหมลูก มีปลาไหมคะ มีปลาไหมลูก
เห็นแมงไหมคะ นี่แมงอยู่นี่แมงอยู่นี่ แมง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  แมงน้ำลูกแมงน้ำ เห็นไหมคะ เห็นแมงน้ำไหม ไม่เห็น
บน ไหนลูกไหน
ตรงนี้ตรงนี้น้ำเดี๋ยวดูน้ำดูน้ำเด้อโอ้โอ้โอ้น้ำน้ำน้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ่อดีเลยอ่ะพอเนาะพอแล้วครับพอแล้ว อันนี้น้ำลูกน้ำหนึ่งสอง โอ้น้ำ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 พอแล้วเนาะ ระวังระวังล้มระวังล้ม
ไปไปไป
เดินลูกไม่ใช่วิ่งเดิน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 
เดี๋ยวมันจะสะดุดมันจะสะดุด ทางนี้ลูกทาง
เดิน
ทางนี่นี่นี่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่พาไปดูเป็ด
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่าไหนพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
ดูดูเป็ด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 อยู่ไหนลูกพี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ดป้าป้า
เป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่ไหน อ่ะจับดีๆไหมนะอ่ะกลับแล้วกลับแล้ว
ไปดูพี่เป็ดไปดูพี่เป็ดค่ะ
กลับแล้วกลับแล้ว